แขกรับเชิญเรามีเจ้าของเออเรามีฉายาค่ะว่าหมอลำร้อยเวที เจมส์บอลธนกิจนั่นเอง นี่เพลงล่าสุดของเขานะคะ จะเป็นแนวแบบ T-Pop ผสมหมอลำอินดี้ม่วนจอยแค่ไหนไปฟังพร้อมกันจากบั้งไฟไอ่ลืม
เอาละละจักเก้าเหลืองเก้าเหลืองผ้าแดงนางไอกระปังขี้อยากได้จำให้ห่างกันคือน้องนั้นจำห่างไกลนี้ไปสวีสละวีละวีไว้บ่หำให้น้ำอายบุญปีกายยังเคยท่าแป้งไอเป็นผ้าแดงน้องเป็นนางไอบุญบังไฟยังเคยขี่มาว่าเรื่องลาบวันยิน วินกับตกมาตายเห็นสบายไกลห่างปีกายเฮาเคยเคียงข้างปีนี้มามั่งห่างกันไปสอนผ้าแดงคนใหม่นางไอของไอเปลี่ยนพันบอกคือละฮอดแน่บ่นั้น บอกคือละฮอดแน่บ่นั้นนางไอเจ้าหัน ไปสอนผู้ใหม่ จบจบนี่ละแม่นจังอายใครๆนี่ละแม่นจังน้องกะสร้างบ่ได้ขี่มาโอ้ยน้ำกันแล้วอีกแม่นบ่ละบุญบ่พอเคียงน้องนี่เออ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 เอ้ยกะปันนิทานเพิ่นแกล้งผ้าแดงเท่าได้ห่างนาง ห่างแล้วห่างกะสร้างลืมกัน ไอ้นางหันบ่มาสอนทาย พ่อผู้ไม่ละเจ้าเจอจีเลย เจอจีเลยเจอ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  เสียงกองเยยตุ้มเปิดตุ้มปึงตะละเลิดตะละเลิดตะละเลิดแต่ตึงและตำตึงยังใจสัญญาไว้ปีกายยังจำโอก่อนคำและจะลืมพี่ใดเพราะอะไรและจึงทำได้ลงเพราะเพราะอะไรจึงทำได้ลง ไอ้ยืนงงโซให้กันไอ้นั่งหันบ่อขึ้นคงเต้าปักผ้าแดงน้ำตาแล้วเจ้าไอ้เยือนเศร้านั่งซึมอยากจุดบึ้มบังไฟทอตึงสาวอยากจุดบึ้มจุดบึ้มจุดบึ้ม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 จุดบึ้มบังไฟทอตึงสาวสังลืมกันเนาะเฮาไปหลงเข้าใจแลน ลืมผ้าแดง ที่แพงเจ้า
เจมส์บอลเชิญทางนี้จ้
โอ้ สวัสดีค่
ขอบคุณครั
า
ะ
บ
มาเดินอย่างนี้ เออเออ
คือ
ม่วนจอยม่วนจอย
อันเนี้ย รำไม่หยุดเลย แล้วชอบอะไรรู้ไหมชอบเจมส์บอนด์ที่แบบไม่ต้องมีแดนเซอร์อะไรทั้งนั้นเอาอยู่จ้ะ
อุ้ย ไม่งอจ้ะ ใช่จ้ะ
สนุกมาก
พี่อยากจะเข้าไปช่วยลำมากเลยเมื่อกี้
ขอบคุณครับ
เพลงสนุกจริงม่วนจอยมาก
โอ้โห
เออ
แต่เห็นเขาบอกว่ามันมีวลีฮิตใช่ไหมที่หนูเอามาใส่ในเพลงนี้ท่อนไหนอะ
ใช่ใช่ครับ ท่อนจบจบนี่แหละแม่นจังอายไข่ไข่นั่นแหละแม่นจังน้องกะสร้างบ่ได้ขี่ม้าท่อนนี้ใช่ครับ
เออ ที่มามันยังไงอะ
ขี่ขี่ม้าก็คือแบบว่าขี่ม้า
อ่ะ
ใช่ครับ ก็คือแบบว่ามันเหมือนเล่าตำนานผาแดงนางไอ่เหมือนละครช่องวัน
อ๋อ
อ๋
ครับครับ
ใช่ครับ ประมาณนั้นครับ
อ อ๋อมันเป็นวลีฮิตเลย
ใช่ครับ ก็คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่อ่าแข่งโปงลาง
จ้ะ
อ่า
ใช่ครับ มันก็เลยแบบดังใน TikTok เจมส์บอลก็เลยหยิบวลีเนี้ยขึ้นมาแต่ง
อ๋อ โอ้น่ารักมากมีกิมมิกด้วยอ่ะฝากเพลงนี้กันหน่อยดีกว่าอยากจะม่วนจอยกันทั้งประเทศเลยค่ะ
ใช่ครับ <laughs> ครับกับฝากอ่าเพลงบั้งไฟไอ่ลืมนะครับผมเจมส์บอลธนกิจที่ช่อง YouTube ที เจ Entertainment เป็นช่องของเจมส์บอลเองครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับสร้างขึ้นมาเอง
โอ้
ผลิต
อ๋อ
เก่งมากเก่งมาก
เอง
ทำเองเกือบทุกอย่างเลย
<laughs> ทำเองทุกอย่างเลยครับ produce
ทำอะไรบ้างจ๊ะลูก
โอ้โห ตั้งแต่หาดนตรีครับ หาเนื้อร้อง เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนคิดเองทั้งหมดเลยครับ
อุ้ยเก่งมาก
เก่งมากแล้วเสียงก็ดีมากด้วย
ครับ
ใช่เมื่อกี้เป็นแดนเซอร์เองด้วยนะคะ
อ่ะ เออ
โอ้โห <laughs> แอบเหนื่อยอยู่นะครับ <laughs>
เออแต่เอาอยู่เพลงแบบสนุกสนานม่วนจอยมากๆจริงๆนะคะหวังว่าจะโด่งดังเต็มที่เต็มที่ขึ้นไปอีก
เออ ใช่ใช่
ขอบคุณมาก
เลย
ๆ เลยนะครับ
นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ะ